สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้พบกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูฝรั่งไส้แดงนะครับ ผมปลูกไว้ก็มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม สายพันธุ์นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการลดอาการหลุดร่วงของดอกแล้วก็ผลอ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เพื่อนๆเจอแล้วก็ถามผมเข้ามาใน ช่อง YouTube หลังจากที่ผมโหลดวิดีโอในเรื่องของการปลูกฝรั่งไส้แดงในเข่งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เทคนิคที่หนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือการเด็ดยอด นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ช่อดอกนะครับของฝรั่งเนี่ยมันบาน ผมก็จะเด็ดยอด นะ นะครับนะถามว่า เด็ดที่กี่คู่ใบนะครับ อันนี้แล้วแต่กรณีนะของผมเนี่ยหนึ่งคู่ใบหรือสองคู่ใบ บางทีก็หนึ่งคู่ใบ บางทีก็สองคู่ใบ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในกิ่งนั้นเนี่ยมันมีกี่ช่อดอก นะครับ เราก็นับเหนือข้อดอกสุดท้ายขึ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง คู่ใบ หรือบางคนก็สามคู่ใบ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ของผมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง คู่ใบ คำถามก็คือว่าถ้าในกรณีที่ทั้งต้นเนี่ยดอกมันบานไม่ไม่ไม่พร้อมกันเนี่ยจะทำยังไง เพื่อนๆก็สังเกตเอานะครับ ถ้ามันบาน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆเด็ดเลยทั้งต้นเลยนะครับ นะทั้งต้นเลยนะบางอันก็อาจจะ ตุ่มๆอยู่อะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรก็เด็ดไปได้เลยนะครับ นะแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าให้ดอกบานก่อนแล้วค่อย เด็ดยอด นะครับ ทำไมผมถึงแนะนำเพื่อนๆอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆดูที่วิดีโอนะแล้วก็ดูที่ไอตัวด้ามมีดเนี่ยนะครับ ดอกบานปั๊บ ผมเด็ดเลย นะ เด็ดแล้วตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในขณะที่ดอกกำลังพัฒนาจะเป็นผลเนี่ยนะ มันจะมี ยอดแตกออกมา บริเวณจุดที่เรา เด็ดยอดตรงนี้ นะครับ นะนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้เนี่ยอาหารนะครับ นะที่ดูดขึ้นมาเนี่ยก็จะไปที่ดอกหรือที่ผลถ้าเป็นผลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยอด ไม่มีโอกาสที่จะมาดึงอาหารแข่งกับ ดอกหรือผลอ่อน อันนี้คือคือประเด็นที่หนึ่ง ทีนี้ในตำแหน่งที่เราเด็ดยอดตรงนี้หลังจากที่ดอกบานนะครับเขาจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันเนี่ยนะก็จะ แตกเป็นยอดใหม่ออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับเสร็จแล้ว สี่สิบห้า วัน นะก็จะมีช่อดอกแล้วก็ดอกบาน อันนั้นก็จะเป็นรุ่นที่สอง ส่วนรุ่นนี้ก็จะกลายเป็นผลอ่อนเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยลดอาการหลุดร่วงนะครับ ทีนี้กลับกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเด็ดยอดในขณะที่ดอกยังไม่บานเนี่ยนะครับ สมมุติว่าอ่ะสมมุตินี่ผมเด็ดนะ อ่ะผมเด็ดปั๊บนะครับ นะ อีกยี่สิบวัน นะยี่สิบวันเนี่ยก็จะมี ยอดใหม่ออกมาตรงนี้นะครับนะอาจจะเป็นหนึ่งยอดสองยอดสามยอดแล้วยอดพวกนี้เนี่ยดึงอาหาร เก่งมากนะครับ นะ เก่งกว่าดอกเก่งกว่าผลอ่อนด้วยซ้ำไป นะครับในขณะที่ดอกยังไม่บาน นะถ้ายอดมาดอกยังไม่บาน นะครับแน่นอนครับอาหารมาเลี้ยงยอดหมด นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดอกหรือผลอ่อนเนี่ยสู้ยอดไม่ได้เขาก็หลุดร่วง นะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า จะเด็ดยอดก็ต่อเมื่อดอกบานแล้ว นะครับนะ เดี๋ยวผมอธิบาย ให้เพื่อนๆเห็นภาพนิดนึงนะครับนะ อ่าด้านหน้าเพื่อนๆเนี่ยก็เดิมเนี่ยมันก็จะเป็นช่อดอกนะครับ นะ เป็นหนึ่งช่อสองช่อแล้วแต่นะครับ นะพอดอกมันบานปั๊บพูดง่ายๆก็คือพอเป็นช่อดอกปั๊บสี่สิบห้าวันดอกบาน พอสี่สิบห้าวันดอกบานปั๊บผมเด็ด นะเด็ดยอดตรงบริเวณนี้ นะพอเด็ดปั๊บนะครับ นะ อาหารทั้งหมดที่เดิมที่เคยดึงไปที่ยอดจะถูกดึงมาที่ช่อดอก เกิดการผสมเกสรที่สมบูรณ์นะครับพวกแป้งพวกน้ำตาลอะไรมันมานี่หมดเลยนะครับนะพัฒนากลายเป็นผลอ่อน หลังจากนั้นยี่สิบวันนะหลังจากที่เด็ดยอดแล้วนะครับนะมันจะแตกยอดใหม่ออกมา ในระหว่างนั้นอาหารก็มานี่ครับนะ พอแตกยอดใหม่ ออกมาจะมีหนึ่งยอดสองยอดสามยอด นะครับนะเพื่อนๆก็อาจจะแต่งช่วยอีกรอบหนึ่งเช่นถ้ามีสามยอดก็ดึงยอดหลักที่เป็นยอดตรงกลางออกให้เป็นยอด ออกด้านข้างลักษณะแบบนี้ นะครับ นะเสร็จแล้วอีกยี่สิบห้าวัน นะ ไอ้ดอกพวกนี้ ถึงจะบาน เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยอาหารก็จะมาเลี้ยงที่ ดอกหรือว่าผลอ่อน นะครับ นะถ้าเกิดว่ายอดมันพุ่งแรงนะเพื่อนๆช็อตช่วยอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะอย่างภาพนี้เพื่อนๆก็จะเห็นใช่ไหมครับ นะ ไอ้พวกนี้ดอกยังไม่บานเลย นะแต่ว่าไอ้ตัวนี้ติดเป็นผลเรียบร้อย เพราะฉะนั้นการช็อตยอดตัดยอดช่วยในการ ลดการหลุดร่วงได้ นะลดการ ที่ยอดเนี่ยมาดึงหรือแย่งเอาอาหารไปในขณะที่ รุ่นแรกของเราเนี่ยมัน ดอกกำลังบานนะครับหรือ นะติดผลอ่อน นะครับอันนี้ก็ช่วยได้ นะครับ ทีนี้ในส่วนของเทคนิคการ ให้น้ำฝรั่งนะครับ นะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆปลูกลงในภาชนะอะไร บางคนปลูกลงดินก็อีกแบบหนึ่งบางคนปลูกลงถังลงเข่ง ก็อีกแบบหนึ่งนะครับอย่างของผมเนี่ยปลูกลงในเข่งเพราะฉะนั้นอัตราการคายน้ำของพืชหรือการสูญเสียน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้ทุกวัน นะก็คือให้ช่วงเช้าครับวันละครั้ง นะครับนะหรือถ้าเกิดสังเกตช่วงบ่ายๆใบมันเฉาใบมันเหี่ยวก็ให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับการให้น้ำ ดอกยังไม่บานนะกรณีดอกยังไม่บานเพื่อนๆให้เต็มที่เลยครับ ให้ชุ่มทั้งข้างบนข้างล่าง นะครับ นะถ้าเพื่อนๆลงดินก็เอาให้โชคเลยนะครับทีนี้ พอดอกเริ่มบาน นะพอดอกเริ่มบาน นะ เพื่อนๆก็สังเกตเอา นะถ้าดอกบานประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรืออาจจะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ของทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเริ่มลด ปริมาณการให้น้ำลง นะครับอย่างของผมเนี่ยถ้าปลูกในตะเข่งดอกบานปั๊บ นะเดิมผมเคยลดโชคเนี่ยผมก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง นะครับนะ นะครับ นะผมก็จะลดให้ชุ่มบริเวณด้านด้านหน้าของเข่งนี่ครับ นะผมจะลดให้ให้ให้ชุ่มเฉพาะด้านหน้าของเข่งส่วนข้างล่างเนี่ย ไม่ต้องให้มันลงไปถึง นะครับ ทีนี้ ในส่วนของการใส่ปุ๋ยบำรุงดินนะครับของผมเนี่ย ใช้อินทรีย์สลับกับเคมีนะครับในส่วนของอินทรีย์ผมใช้ขี้วัวใบกำปูหมักปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็ดินเก่าที่อยู่ในสวนนี่แหละครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็โรยใต้ทรงพุ่มนะครับสามเดือนครั้งบ้างหกเดือนครั้งบ้างอันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับทีนี้ในส่วนของปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีผมใช้อยู่สองสูตรมียี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดกับสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเนี่ย พอเวลาที่เก็บฝรั่งไปนะเนี่ยเก็บฝรั่งไป มันแก่เสร็จแล้วเก็บไปนะครับหรือตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเลยครับ นะพอยอดแทงออกมาเปลี่ยนสูตรเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับนะช่วงเนี้ย ก่อนที่ดอกจะบานเนี่ยเพื่อนๆบำรุงให้เต็มที่เลยครับ ให้น้ำเต็มที่ให้ ปุ๋ยในปริมาณที่เพียงพอพูดง่ายๆนะฮะอย่าให้ขาด นะครับให้เขาสมบูรณ์นะฮะทีนี้พอดอกบาน ดอกบาน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำในเรื่องของน้ำคือลดปริมาณการให้น้ำลง อันที่สองปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดินหรือปุ๋ยทางใบจะต้องหยุดให้ทันที นะครับนะถ้าให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางดินหรือให้ปุ๋ยทางใบไปกระตุ้นให้อะไรครับ ยอด พุ่ง อาหารก็ไปเลี้ยงยอดครับ ดอกก็ร่วงผลอ่อนก็ร่วง นะครับนะหรือในบางกรณีไปพ่นนะไปพ่นทางใบนะไปโดนดอกอะไรพวกนี้ก็จะมีผล ในเรื่องของการผสมเกสรอาจจะไม่สมบูรณ์ นะครับนะดอกก็ร่วงนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ดอกบานหยุดให้ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือทางใบ ทันที นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องบำรุงเขาให้เต็มที่ ก่อนที่ดอกเขาจะบาน เห็นไหมครับ นะ ทีนี้หลังจากที่ ดอกเนี่ยพัฒนากลายเป็นผลอ่อนเรียบร้อยในลักษณะแบบนี้ นะครับ ก่อนหน้านี้เราพูดกันว่าพอดอกบานก็คือตรงนี้บานปั๊บเราก็เด็ดยอดใช่ไหมฮะนี่เราคุยกันไปแล้วในช่วงต้นคลิป นะครับทีนี้ ไอ้ตัวยอดที่แทงมาใหม่ตรงนี้นะครับมันจะมีประมาณคู่ใบที่สามคู่ใบที่สี่เนี่ยมันจะมีช่อดอกติดออกมานะครับนะแล้วก็ผลอ่อนก็จะโตประมาณนี้ ในช่วงนี้เพื่อนๆก็ ให้ปุ๋ยนะกลับมาให้ปุ๋ยอีกรอบนึง นะครับนะกลับมาให้ปุ๋ยอีกรอบนึงก็ของผมเนี่ยก็ใช้สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับ นะก็ใช้สูตรนั้นเนี่ยยาวเลย นะครับทีนี้ในส่วนของการห่อผลนะครับ นะการห่อผลเนี่ยถ้าเพื่อนๆห่อเร็วไป นะครับหนึ่งผลอาจจะไม่โตหรือโตช้า นะครับหรืออาจจะเกิดการหลุดร่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ชัวร์ๆนะครับไอ้ตัวผลอ่อนตรงนี้ควรจะมีอายุหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง นะครับไอ้พวกเนี้ยถ้าได้ระยะนี้พ้นระยะนี้ไปเนี่ยไม่ไม่หลุดไม่ร่วงแน่นอนนะเพื่อนๆค่อยมาดูอีกทีว่าสามารถห่อได้ไหม นะครับ นะในส่วนของตัวผลอ่อนตรงนี้นะมันก็สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้เห็นไหมเป็นสีเขียวนะมีคลอโรฟิลล์ สังเคราะห์แสงได้ นะครับนอกจากนั้นเนี่ย นะมันก็ยังมีการคายน้ำเหมือนกับใบด้วย นะนั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะดึงพวกธาตุอาหารโดยเฉพาะตัวที่เป็นแคลเซียม นะครับนะมาที่ผล นะทำให้ เม็ดเมล็ดเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะครับเซลล์เกิดการขยายตัว นะครับนะเซลล์มีความแข็งแรง นะครับนะรสชาติเขาก็จะดี นะครับ นะก็อาจจะประมาณสัก เหรียญสิบหรือใหญ่ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึงนะครับนะเพื่อนๆก็สามารถห่อได้อย่างอย่างตัวนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะห่อนะครับ ทีนี้ ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะครับ นะก็คือเรื่องของแมลง นะครับ นะมันชอบมาซ่อนอยู่ตามกลีบผลอะไรพวกนี้ครับนะหรือใต้ขั้วของผลอะไรพวกนี้โดยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นหนอนบ้างเป็นเพลี้ยบ้างนะครับแล้วก็มีพวกมดอะไรพวกนี้เพราะนั้นเนี่ยก่อนที่จะห่อก็ตรวจสอบเคลียร์ให้เรียบร้อยนะกลีบพวกนี้แกะออกให้หมดเลยนะครับ นะให้สะอาดเลย นะเอาแคลเซียมโบรอนฉีดไปหนึ่งครั้งนะครับนะแล้วก็สาร ไล่แมลง นะหรือสารกำจัดแมลงมีทั้งเคมีมีทั้งชีวภาพเพื่อนๆ เลือกใช้ได้เลยนะครับนะเสร็จแล้วก็ห่อ นะครับ นะ ในส่วนของปุ๋ยเนี่ยผมก็จะให้ ทุกๆเจ็ดวันนะครับ นะก็ปริมาณก็ประมาณสองช้อนแกง นะครับนะไอ้ส่วนสูตรนั้นนะผมพูดไปแล้วนะสิบห้า ห้า ยี่สิบผมใช้สูตรเดียว นะครับนะก็โรยเลยครับสองช้อนแกง ตรงนี้ ทุกเจ็ดวัน ในส่วนของการไว้ผลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ นะไว้เยอะก็ได้แต่ต้องบำรุงเยอะนะครับบำรุงให้ถึง นะถ้าไม่ถึงก็ร่วงนะไม่งั้นก็ ลูกไม่โตเท่าที่ควรนะครับ นะ ของผมก็ ต้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยต้นละประมาณสักสิบ สิบผลนะฮะสิบลูก นะครับก็กำลังดี นะครับ นะ อันนี้หงเป่าซือนะ อันนี้ก็ อายุได้ประมาณสองเดือนกว่านะครับ นะก็ลูกประมาณนี้กำมือประมาณนิ้วนี้แหละครับนะ ก็ หงเป่าซือเก็บได้อายุประมาณสี่เดือนกว่า สี่ สี่เดือนอาตีไปสี่ สี่ถึงห้าเดือนประมาณนั้นนะถึงเก็บผลได้นะครับแก่พอดี นะ ก็ ถ้าเราเด็ดยอดเนี่ยนะครับไอ้พวกชุดหลังก็ตามมานะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สามแล้ว นะ เมื่อกี้พวกนี้คือรุ่นที่สองนะอันนี้เป็นรุ่นที่สาม ถ้าเก็บรุ่นนี้ เรียบร้อยก็จะทำการตัดแต่งกิ่งใหญ่นะครับ นะก็คือตัดสั้นเลย นะ ตัวนี้ ลูกก็ประมาณนี้นะครับ นะอันนี้ก็ให้เขาสังเคราะห์แสงก่อนนะครับ นะให้เขาสังเคราะห์แสงก่อนลูกเขาจะได้โตเร็วนะครับ นะไอ้พวกนี้ยังไม่ได้ห่อนะยัง ยังไม่ถึงขนาดที่ต้องห่อนะครับ นะให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะ นะครับ นะ นี่หงเป่าซือนะครับ มีไว้สองลูกนะมี เห็นไหมฮะ ติดสองลูกก็ไว้สองลูกนะ มันก็โตนะฮะ นี่เพื่อนๆเห็นมดไหม เนี่ยไอ้พวกนี้เอาเพี้ยเข้ามานะ ของผมก็ไม่ได้พ่นยานะ พวกนี้ผมห่อเลยนะแต่ว่ารัดให้สนิทนิดนึง ถึงมีมดเข้าแต่มันก็เอาเพี้ยเข้าไปไม่ได้ หนอนก็เข้าไม่ได้นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ โอ้ต้นใหญ่นะครับเนี่ย นะ อันนี้ก็จะเริ่มไว้ผล เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกคู่ นะ บางคนก็อาจจะตัดออกนะให้เหลือลูกเดียวแต่ผมชอบลูกคู่อ่ะมันอยากอยู่คู่ก็อยู่คู่นะครับ ข้างบนก็ลูกโตแล้ว ตัวนั้นก็ยังไม่ได้ห่อ นี่ก็ยังไม่ได้ห่อนะครับ ล็อตนี้ ดอกน่าจะมาเต็มครับ นะ อาจจะเอาไว้สัก ผมว่ารุ่นนี้รุ่นล่าสุดรุ่นที่สามเนี่ยน่าจะประมาณสัก เอาไว้สักยี่สิบพอ นะเพราะว่าเขาใหญ่นะนี่ต้นเขาใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปดู พันธุ์อื่นบ้างนะครับ นะเมื่อกี้เป็นหงเป่าซือเนาะ อันนี้เป็นหงจ้นสือ มีอยู่สองต้น นะครับนะอันนี้อายุได้ประมาณสองเดือนกว่า นะสองเดือนกว่า นี่ก็ใส่ขี้วัวไปแล้วนะ ปล่อยไส้เดือนลงไปด้วยไปย่อยไปกินนะ อันนี้เป็นรุ่นแรกของ หงจ้วนสือ นะ นี่ครับ ติดลูกแรกนะไว้ลูกเดียวนะครับ ลูกเดียว อันนี้ก็ ช่อดอกเต็มนะ ไอ้พวกนี้ ข้อดีของเขาก็คือว่ารสชาติมันใกล้เคียงกับตัวหงเป่าซือ นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือมันดกนะ แล้วก็เรื่อง ดอกร่วงหล่น ผลอ่อนร่วงหล่นเนี่ย ตัดไปได้เลยนะครับพวกนี้ขั้วเหนียวมากโอกาสหล่นน้อยนะฮะ นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู เฟิ่นหงมี่นะฮะเฟิ่นหงมี่ เฟิ่นหงมี่อยู่สองต้นนะฮะ อาจจะเอาลูกนี้ออกนะอาจจะเอาไว้ลูกนี้ นะครับ เฟิ่นหงมี่เนี่ยมี ดกมากครับเฟิ่นหงมี่นี่ก็ดกนะอันนี้ นะ ลูกใหญ่ละลูกใหญ่ลูกสวยฮะเฟิ่นหงมี่ เนี่ย กิ่งจะหักอยู่แล้วนะฮะ ดูสิครับ เปอร์เซ็นต์ดอกดอกร่วงไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ นะแต่ต้นนี้บำรุงค่อนข้างที่จะดีครับ นะ ดกมากเดี๋ยวต้องเอาไม้มาค้ำตรงนี้นะครับ นะ ไอ้พวกหงเป่าซือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องตัด กิ่งให้สั้นกว่านี้นะครับ เห็นว่ากิ่งมันชันขึ้นนี่ธรรมชาติของมันนะแต่ผมจะตอนกิ่งผมเลยไม่ตัดมัน นะครับ กะว่าเก็บรุ่นสามก่อน เสร็จแล้วก็จะเลือกกิ่งไว้ นะ ทำการตอนกิ่งไว้ขยายพันธุ์ต่อ นะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ ยาวพอสมควรนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ